เอาหลังวะ
เข้ามาที่นี่ก็ได้โน้เป็นมีความในนี้ไหม โนโน คุยทีละ
ก็ใส่ยังไง
ขอที่สุดเลยเนาะ
มันติดนี่กัน
แล้วเป็นแล้วเป็นยาล่ะยาเป็นเนี่ย
วิดีโออ่ะ
มันจะวิดีโอ ว้าวพี่
อ๋อหนูขับเปิดฮับตัวขังไว้กะ
สุดยอดเลย ไหนมาครับมาก็มีอยู่เหรอ
เปิดเอากามาเนาะ
อันมาเด้งมาครับ โอ้ตังไหน นี่เขาก็เข้ามาถ่ายตังไหนเลยนะ ปันตังนี้แหละ
ประตูเนี่ย
ประตูออกมาตัง
กะตั้งไหนเนี่ย
เมื่อ
จอดมีจอดตั้งหลังไงเนี่ย
จอน ก็มีตังหลังว่ะมาเลย มันตังหลังว่ะ
ขับตัวขังไว้อยู่ตรงนี้แก
เขาก็ออกแล้วบุญน่ะอันนี้ประตูตังอันน่ะ
มันจะออกหอกอะไรวะ
ปีนกำแพงออก
โอ้อันนี้เป็นเด็กรอบๆนะคะ
ว้าว
หอเจ
เต เกิงไว้ในนี่วะ มันจะพันใต้ที่ละ
เดี๋ยวเราจะ
ว้าวพี่อันนี้เขาเปิด
โอ้ไปทางไหน
โอ้เก็บไว้นี่ก่ะ โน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 คนนี้นะ <laughs> มอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้
โอ้มาใส่คืนให้เนี่ย
เอาวันนี้นะ
อันนี้
เข้าไปหรอ ว้าว โอ้ย
นี่ ตรงนั้นเนาะ
ลาที่ยาไม่ได้ยาโอ้อันนี้เป็นติดตึงๆดิค่ะแม่
โอ้นำขุนติไว้ซื้อเรียนมานะ
อุ้ย
หุย
ขึ้นไปกันนะ
หืม อันนี้สระว่ายน้ำนะคะหลังโรงแรม สระว่ายน้ำ <laughs> มองบนเปิดกันเนี่ย โอ้อ๋อตั้งนั้นออกคำเจ้าเนี่ยเนาะ <laughs> โอ้โหนางนี่ <laughs>
เหมือนไปทะเลเลยอะพี่
เจโน่วิวนะคะสวยอะ
เหมือนเราไปโรงแรมเราต้องแกะบิกินี่อุ้ยเดี๋ยวอาบน้ำมานู
เออใจอะที่เปิ้นมีอาบน้ำบัดเด็ดมีอะ เขากำลังทำอะไรนะทำความสะอาดให้เราอยู่นะคะนี่
ความสะอาด
ถ้าจะมาว่ายน้ำนี่มาเล่นได้เลยนะคะ กำลัง เฮ้ย <laughs>
พี่ถ่ายเลยโอ้ยพี่เราต้องใส่บิกินี่มา
เออเบลมีกินนิ่งมาหน่อยเขาเล่นน้ำวะเนี่ย
ใช่ แป๊บนึงนั่นเลยนุ่ม
อ๋อ <laughs> จบข่าว โอเคนะคะ
โอ้
<laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โฮเตนะคะโฮเตก็คือโรงแรมที่ตั้งใจนะคะ
ค่ะ
จะพาน้องหอมหนกนะคะ มานอนที่นี่นะคะแต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่เปิดนะคะ
มันนอน ค่ะ
แต่เขาให้ชมนะคะข้างในนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็เรามาจนได้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดประตูเนาะเราก็ถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
คอมอะไรก็เรียกว่าอะไร
<laughs> เขาอยากรู้อยากเห็น
ความอยากรู้อยากเห็นของเราสองคนนะคะ ก็เลยมาถึงนี่
ใช่
คือเมื่อกี้เราเจอไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดการหรือเปล่านะคะคือใจดีมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ถามว่าเราจะขอมาถ่ายที่โรงแรมนี้ได้ไหมเพื่อโปรโมทให้แบบนี้นะคะ
เขาก็ว่า
โรงแรม ใช่เขาบอกโอเคนะคะเนาะเราก็เลยได้เข้ามานะคะ ข้างหลังเรานี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ
เฮ้ยดีใจดีใจ
เขาบอกว่าสามารถที่จะมาว่ายน้ำได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ชั่วโมงเท่าไหร่นะ
ไม่จำกัดชั่วโมงนะคะก็ผู้ใหญ่นี่สามเหง
อ๋อผู้ใหญ่นี่3 เหง
สามเหงผู้ลูกอ่อนเนี่ย
หวานนี่เหง 2เหง
สองเหง แล้วแต่เราเล่นเลย
แล้วแต่เราเล่นทั้งวันก็ได้นะคะผู้ใหญ่นี่ก็จะแพงหน่อย
ใช่ เฮ้ยเขาบอกมันนั่นกันนะ
3,000 จาร์ด โอ้เขามาเล่นน้ำนะคะ
ใช่
เขามามีคนมาเล่นน้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็อยากจะมาเดี๋ยวอีกวันหนึ่งนะคะ
ค่ะ น้องหนูจะเล่นของเด็กนี่
เฮ้ยไม่ได้อีโตแล้ว
อุ้ย ไม่ใช่ก็โตหนูไม่ถึงอ่ะเนี่ยมัน
เออไม่ถึงไม่เป็นไร
โอ
มันหน้าอกเอง
้ หน้าอกพี่มันต้องไปหัวคอหนูแล้ว
<laughs> มันลึกใกล้มันลึกใกล้เนี่ยลองให้ผู้ใหญ่เขาดูดิ
เฮ้ยถ้าใครอยากเห็น น้องคำหนุ่มกับพี่ใหม่ใส่บิกินี่อย่าพลาดนะคะ
ใช่อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะคลิปหน้านะคะคลิปหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
<laughs> อย่าพลาดนะคะ แอวเป็นแอวนะคะ
เอลเป็นเอลใส่ผ้าถุงกันหล่นดีไหม
ใช่ ใส่ผ้าถุงพี่เอามาสองอัน ชิงเขาเอามาแล้วเราขึ้นมา
โอเคนะคะ
ใช่
ไปเราจะขอไปชมในห้องหรือว่า
โรงแรม
โรงแรมในโรงแรมนะคะไปชมพร้อมกันนะคะว่า
ครั้งแรกในชีวิตนะคะตั้งแต่เกิดมาแล้วหนูไม่เคยเข้าเลยนะคะ
ใช่ เออจริงเนาะได้แต่ผ่านไปผ่านมาแค่นั้นเองนะคะไปค่ะ
ใช่ ผ่านมานะคะ ไป
ไปชมนะคะ
อุ้ยหมอไฟน้องกันเนี่ย
ฮะ
ลูก
ไปไหมทางนี้ไปเลยอะ นี่เป็นทางเข้านะคะทางเข้ามาโอเคมิงกะลา
ใช่ค่ะ
ဟုတ်မင်္ဂလာ ပါခင်ဗျမင်္ဂလာပါခင်ဗျအဲကျွန်တော်နာမည်ကတော့ထွန်းမြတ်လင်းပါဒီဟိုတယ်ရဲ့မန်နေဂျာပါဟုတ်အဲကျွန်တော်ဒီမှာအခန်းကတော့108ခန်းရှိရယ်
มิงกะลาบา แต่ยาสิค่ะ
108ခန်းရှိရယ်ဟုတ်
ค่ะคือพี่เขาชื่อทุนอะไรนะ
ထွန်းမြတ် လင်း
ทุนแม่ลินนะคะชื่อว่าทุนแม่ลินนะคะคือโรงแรมนี้มีห้อง105
အဲ 108ခန်း 108 ခန်းရှိရယ်
แต่ยาอ๋อแต่ยาสิค่ะ ปากแปดอัน
ปรับเป็นห้อง
ปากแปดห้องนะคะ คือมีปัก8ห้องนะคะทั้งหมดนะคะ108 ห้องค่ะ
108 ห้อง 108 อืม
အဲ
ใช่
ခမ်းမတော့နှစ်ခုရှိရယ်ခမ်းမအဲဒီနိုင်ငံတော်ပွဲကြီးဆိုရင်လူအယောက်100ဆက်နေအယောက်200ဆက်နေခမ်းမအကြီးနှစ်ခုရှိရယ်
อ๋อ มีอันคันมาคือมีห้องใหญ่ๆสองอันอะห้องใหญ่ๆแบบอัน
สองห้องไง
งานเฮ็ดงานเฮ็ดซังเนี้ย
อ๋อ ห้องโถเนาะห้องโถใหญ่ๆนะคะ
ห้องโถใช่จัดงานจัดอะไรแบบว่าคนอื่นเข้ามา แต่งงานอะไรแบบเนี้ยใช่มิงกลาซาวเนาะ
อ๋อ
မင်္ဂလာဆောင်အတွက်ရှိရယ် မင်္ဂလာဆောင် အတွက်ခမ်းမအကြီးကတစ်ခုရှိရယ်
อ๋อแต่งงานที่นี่แหละ
อ๋อ
ဟုတ်ဒါပေမဲ့အဲ့ ခမ်းမ၃ခုလုံးကမင်္ဂလာခါကြတချို့ကြအထဲမှာလုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့တချို့ကြဒီအပြင်ကားတန်းမှာလုပ်ပေးရတယ် outdoor
อ๋อ
อ๋อ
အဲ့မှာလည်းမင်္ဂလာခမ်းမကြီးလုပ် ပေးညညစားပွဲကြီးလည်းလုပ် ပေးတယ်
อันนี้เป็นโรง
ဟုတ်
แรมใหญ่ที่สุดนะเนาะ
ที่สุดในเชียงตุง
โรงแรมก็ <laughs>
<laughs> โฮเต
โรงแรมใหญ่ที่สุดในเชียงตุงนะคะ
เชียงตุงนะคะใช่
อ่า
แล้วก็จะมีห้องหลายๆห้องนะคะถ้าไปชมกันเลยนะคะว่ามีหลายๆห้องค่ะไป
ไป ไปเอาพาไป
นี่นะ
ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ရအခန်းကြည့်အောင်နော်ရရင်နော်အဲ့လိုဆိုရပြီမလား
อาคารแต่ที่ตัวในห้อง
ปันเตยอ่ะพอปันเตยก็เตยห้องกันเลย
ปลาเปียเปียจี้ที่เด็
အာအခန်း တစ်ခန်းပြလိုက်မယ်လीနော်
เออ อ่ะราคานี่ก็คือ
อ๋อ อะไรอาคารก็เป็นโรเมโอชื่ออะไรก็
အော် အခန်းမျိုးစား၃မျိုးရှိရယ်
ตรงมิวสิ
အဲ deluxe နဲ့ suite နဲ့ amazing suite
อ๋อมีสามอย่าง
มีสามอย่าง
အခန်း မျိုးစား၃မျိုးစုစုပေါင်းအခန်းက108ခန်း
อ๋อ
เดี๋ยวสิค่ะ มีห้องนี่มีสามอย่างแต่ว่าทั้งหมดนี่มี108ห้อง
มีสามอย่างแต่ราคามันนี้
ราคาเท่าไหร่อะ ไปเลย ไปเลยแต่ย่าก็แต่ย่าไปแล้วอะไร
Deluxe အဲ အခုကအခန်းက4000အဲ deluxe က4000 suite ခန်းက9600
หลายเอกอะ เลสอะ อ๋อ
အဲ amazing suite အရေးကြီးဆုံးအခန်းကတော့1,200ငါ
อ๋อ
ဟို4000ကနေစတာပေါ့ breakfast ပါ ပြီးသား buffet ပါ
ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา 40,000
ပြီးသား
40,000 ธรรมดา40,000
ใช่
ဟုတ်
เนาะ
แล้วก็อันดับสองนี่56,000
နှစ် ယောက်ကို 4000နဲ့9600နောက်တစ်မျိုးက
56,000
56,000
ဟုတ်
แล้วก็พิเศษมากที่สุด120,000
120,000 พิเศษมากนี่คือห้องใหญ่ๆเหรอ
ใช่ ใช่ห้องใหญ่ๆ120,000
มีนอนได้ด้วยอ่ะ
มีนอนอะไร
อ๋อนอนได้เลย <laughs> นอนได้
มีนอนอะไร
<laughs> โอเค
สุดจากการเนตี้ล่ะเขาจากการเนตี้ล่ะ
အမ်ဒီမိုင်ဆိုဟာတော့
คือเป็นคนนี้เป็นโรงแรมนานๆในดงซึ่งเนาะ
อืม
มี33ก็อะ
ทำเรื่องก็พนักงานค่ะสำหรับดูแล
ใช่ใช่
พนักงานสำหรับดูแลที่นี่นะคะ
อ๋อ
ที่นี่ขึ้นบันไดนะคะ
ใช่
ไป
ไป
<laughs> สีจันเนาะสีจันจ้ะ
ไปเลยเป็นแบบคู่หนึ่งสองสามสี่มีสี่เนาะ
สีจันเนาะ ไม่เสียเนาะ
နော်
ไม่
အခန်းမျိုးစားလား
มาห้องพูดอะหนึ่งสองสามสี่
အော်ဟွာအောက်ဆုံးထပ်နဲ့ဆို၄ထပ်ပေါ့ အောက်ဆုံး ground floor
ออกดีค่ะ
อ๋อ
နဲ့
อ๋อ
အဲပြီးတော့ ပထမ ထပ်ဒုတိယထပ် တတိယထပ်
หนึ่งสองสามสี่ก็เขารู้เรื่อง
၄ထပ်
ใช่
เขารู้เรื่องไหม
พี่เขาก็เข้าใจนะคะนี่อ่ะไปเลยแต่ก็ อะไร
အော်ဒီကတစ်ထပ်တစ်ထပ်ကိုလို့မျိုး
ตะกร้าอะไรอันนี้คืออะไร
อ๋อ ใช่ใช่
တစ်ထပ်ထပ်လေးခုတတိယထပ်ရှိတယ်
ที่เราอยู่ที่อาบน้ำ
มา
16วะ36ห้อง
เจ็ดหนึ่ง36ห้องนะ
เออซันมี36ห้อง มีห้องผู้จัดการ
ชั้นหนึ่งมี 36ห้องผู้จัดการนะ
ผู้จัดการ
อ๋อเป็นผู้จัดการ
อ๋อ135โอ้ตอนนี้มีตังโอ้กินรถกันด้วยเนาะ
ယူ ရလေဒီ ဟိုနောင်တုံကလည်းမြင်ရတယ်
อ๋อ พี่ วิว
သိနေလား
วิว
ဒီပြလို့လားအထက်တက်ဆိုတော့ပိုလာ တယ်
อ๋อ นี่ชมวิวน้องตุ้งนั่นน่ะเนาะ
อ๋อ โคราชเนาะ
อ๋อ
အထက်တိုင်းဟိုဘက်ဒီဘက်လိုပဲဝရန်တာရှိဒီဘက်တစ်ခါ
อ๋อ
ที่ฮันมาเจ้าน่ะ
ลาดเลยเนาะ
ဟုတ်ဒါဟိုစော်ဘွားခစ်ကရေကူးကန်လေရေတွင်း
อุ้ย
အ ရင်ဟို
อ๋อ
น้ำบ่อนะ
อ๋อมันบอกมาก่อน
อืม โอเค thank you
โอ้เอ๊ะเดี๋ยวเนาะ อ๋อ แต่ว่าต้องจะเล่าเลย
อ๋อ
အဲဒီဒီဟာတသိန်းနှစ်သောင်းအမြင့်ဆုံးပေါ့အခန်း Amazing Suite ဟို
เดี๋ยวเป็นไง
ห้อง
ကတော့ 9600
มันนี่เป็นห้องสุดเนี่ยเนาะมาน่ะ
เดี๋ยว
နှစ်ယောက်ခန်း ပဲ
แบบกันเยอะๆอะ
อ๋อ
มาแบบกันนี่
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้อะเนาะ
ปาร์ตี้กันเลยเนาะไปหลาซ้ายหลาเต้าได้เนาะ
อันนี้นี่ปะห้องนี้ประมาณกระหือเนี่ย
အစားတော့ restaurant လည်းရှိရဟုတ်
อ๋อ
ห้องนี้ประมาณกระหือ
120,000
ชั้นสอง
European food ရရှမ်း စာရ
เออชั้นสองนี่ห้องนอนติดเดียวแก
ห้องนั้นเดี๋ยวอ๋อ
ဒါအဲ့ အခန်းဟုတ်
โอ้ยนี่น่าจะนะได้อยู่ได้อยู่ว้ายมีคิดด้วย
อ๋อ มีห้องนอนคนเดียวกันเนี่ยเนาะชั้นสองนี่
อ๋อได้ละ อันนี้ไม่ตีนั่นไง ห้องน้ำ
อืมเท่มากเลยอะ
ใช่มากเลย
เออห้องดูๆนี่ชั้นสองเนาะ
120,000
หนึ่งอุ้ยขอโทษ
ဟုတ်ရတယ် ရတယ်
อ๋อ โอ้โนหันวิวตั้งหลองเลยเนาะ
เสีย เออ
สวยๆ
ชั้นสองนี่ห้องตีนอนตีเดียวกันเนาะ
เตียนติดเดียวละมาแต่ก็มีติดเดียวเนาะ
นอนสองก้อนเลยกะ
มาสองก็
นอนนี่นอนไปเลยสองก้อนเลยอะชั้นสองนี่
ไปก็อะไรอยู่เออ
ชั้นสองนี่ประมาณก็หื้อเนี่ยต้องเงินห้องก็หื้อเนี่ย
120,000ก็ประมาณ3,000
3,000 น่ะเนาะ
ตรงอย่างปัดเลยอย่างปัดล่ะ
3,000น่ะเนาะ
အဲဟိုက
เดเท้า
1100 1000အရင်တော့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဟိုက Deluxe က1100နဲ့ရောင်းတယ်သူ1000ပေါ့1000ဟုတ်ပါဘူး ဟုတ် ပါဘူး
เท้า เท้า ก็เลย แต่เต้าน่ะเท้าไว้แต่ติ้งน่ะเต้าล่ะ
တသိန်း 2000
ก็ไป
คือระดับสูงแล้วนะที่เรามาดูนะคะ
ใช่
ที่พี่เขาแนะนำมาให้ <laughs> เราดูนะคะ
ရ
อุ้ยนี่อยากไล่ไปไว้ที่บ้านนั่งเลยเนี่ย
มา
อุ้ยรู้ว่า
56,000
56,000
ประมาณพันกว่า
พันกว่าใช่1,500เนาะ
<laughs> แต่1,500
แต่
အဲ
กว่าก็รู้เรื่องไหมนะ
4000
ปากกา
1100 1100 4 1500ဝင်
เท่างะ เท่าไงเนาะ
1500
1,500
1500လောက်
เท่าไงอย่างนะคะไม่รวมของกิน
เปิดมีอาหารเช้าปะนะอาหารเช้า
1500ဟိုက 1000
ไปเลยอาซาอาเต้าก็นั่นแหละซอ
breakfast ပါ ပြီးသား breakfast စာ buffet ပါပြီးသား
อ๋อ
breakfast စာပါပြီးသားပါအဲ့ထဲမှာအခန်းက breakfast ပါတယ် coffee
อ๋อ
อ๋อมีกาแฟมีอะไรให้
အကုန်လုံး ပါတယ် ရ coffee surprise
อ๋อ มีอาหารเช้าให้
อุ้ย ต้องมานอนไหมคะเนี่ย อุ้ยนี่นี่ อุ้ยพี่เวลาเปิดนี่ไง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียง
อ๋อโอเค
အော်
ตุงอีกแล้วนะคะ
ဒီဖက် နော်
วันนี้นะคะใหม่จะ
อ๋อ
โอเค
พาท่านผู้ชมนะคะไป
ไม่มีกล่องนี่ไง
ดูสนามบินเชียงตุงนะคะ เดี๋ยวใหม่จะให้ท่านผู้ชมดูนะคะจากจุด
ว้าวสุดยอด วันไทยแลนด์ห้องมัน120,000แก่
ที่
โอ้โหใครจะใส่ให้ 120,000
นะคะ ของบ้านของใหม่เองนะคะ ก็จากจุดที่ใหม่อยู่แล้วก็เดินทางไปที่สนามบินใช้เวลาในการเดินทาง
อ๋อ อันนี้ประมาณ56,000
นะคะ
56,000ใช่
ก็กว้างเหมือนกันนะคะกว้าง
สนามบินเชียงตุงนะคะนี่ค่ะก็
ว้าว
ใช้เวลา
สุดยอด
การเดินทางนั่งรถไฟไปนะคะ 4 นาทีนะคะเหนือแล้วเลี้ยวขวา
โอ้วันนี้เราได้มารีวิวห้องโรงแรมที่นี่นะคะ
สนามบินเชียงตุงอดีตแล้วเมื่อคุณไปถึงเราลืมปิดไปแล้วเนาะ
อ๋อนี่
โอเคนะคะก็
อันนี้ห้องน้ำ
ตอนนี้
ห้องน้ำอ๋อ
เฮ้ย
มีห้องแช่น้ำ
เราเดินทางไป
ตัวแช่น้ำ
ดีนะไฟมันแบบสว่าง
အဲဒီခု ကမြင် ရတယ်
มาโอ้ยอย่ากระกวางอ๋อนี่มีสระว่ายน้ำว้าว
ขึ้นเนาะ โอ้โห
ประมาณ 4.8 กิโลเมตรเนาะ
สระว่ายน้ำไว้กันนะ
มีแอร์ด้วยนะ
ก็ 400 เมตร 400 กว่าเมตร
สวยสวยค่ะ
คะ น่าจะถูกต้องเนาะ
มีให้ด้วยนะคะ
โอเคนะคะไปชมกันเลยนะคะว่า
ใช่
<laughs> อายว่ะ
ที่สนามบิน
อายแบบพี่ก็เปิดดู YouTube
ใช่ วันที่8วันเดียวอะ
วันที่8วันเดียว
အဲ့ဒီ တခြားဧည့်သည်လည်းရှိရ ရှစ်ရက်နေ့တရက် တော့
อ๋อ วันที่8 มื้อนี้อ่ะเดือนนี้อ่ะ
ဟုတ်
เดือนนี้เนาะปีล่าเนาะ
ဒီလ ၈ရက် ဟုတ်ဒီလ၈ရက်နေ့
อ๋อ
ปีที่แล้วน่ะ
ก็เลยนะ
ဒီလ၈ ရက်နေ့လာ
นี่ อ๋อพันจัดอ๋อไม่ใช่พันจัดพัน
1,000 บาท
1,000 บาทใช่ห้อง 1,000
อ๋อห้องละ 1,000
ဒါ
บาท
บาทนะคะ
4000နဲ့
โอ้
อ๋อ
အော်နည်းနည်း
เดทเต้า ไม่ใช่
มันจะลื่น
40,000เนาะ
40,000
อ๋อมีสองเตียงนอน
ที่สองเตียงนอน
โอ้ยจองห้องนี้ไว้เลย
ต้องเตียงคู่มาสิเอาเตียงคู่ละ
จองห้องนี้
เตียงเดียวมาสิเวลา
အကရင်အကြီးလည်းရှိတယ် အင်း
สิล่ะอ๋อ
อ๋อเตียงเดียวมาสิพุละ
အကြီးလည်း ရှိတယ် ကရင်လည်းရှိတယ်ဟုတ်
ต้องมานอนแล้ว
ဒါအခန်းတိုင်းတော့ဝရန်တာပါတယ်
อ๋อเอามาที่มันมือแบบนี้ก็มี
ဒီ ဘယ် ကိုနီ
อ่า
အခန်း တိုင်းတော့ ဘယ်ကိုနီပါတယ်
ตลาดแล้วนะ
คุณทำอะไร
เฮ้ย
အခန်းတိုင်းတော့အဲ့လိုမျိုးပါတယ်
อ๋อวันที่8เนาะ
วันที่8สิยัดเน่
วันที่8เปิดแค่เปิดวันเดียวไงคะ
แต่เน่ไม่คุยล่ะ
ဟမ်
แต่เน่ไม่คุยล่ะ
အဲ မဟုတ်တနေ့တည်းဖုန်းတော့ကြိုဆက်ကြည့်ပေါ့ကျွန်တော်အဲ့ဧည့်သည်များမှဖွင့်မိရအဲ့လိုနဲနေဆိုရင်အဲ့လိုဧည့်သည်မရှိအဲ့လိုရေတွေမီးနေလေအဲ့လိုမျိုးဟိုဖြစ်တော့ပုံမှန်ဆိုရင်တော့ဟိုတောက်လျှောက်ဖွင့်တယ်ဖွင့်တာတော့ဖွင့်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဧည့်သည်မများရင်တော့ဧည့်သည်များရင်နေမှဖွင့်မိတာပေါ့အော်အဲ့ လိုမျိုး
อ๋อ ถ้าแขก
ဟိုခိုင်းဆိုရင်တော့အများနဲ့ဖွင့်တယ်အခုကဒီဟိုဒီကိုဗစ်ကာလဖြစ်တော့ airline တွေပိတ်ထားရောရန်ကုန်တွေပါဆိုရန်ကုန်က airline တွေဖွင့်တယ်ဆိုတော့ဒီဟိုတယ်တော့ဧည့်သည်များတယ်အခုက airline တွေလည်းပိတ်ထားကြတော့ဒီမြို့ခံတွေကတိတ်မတဲကြဘူးတချေးဘာညာတခြားဟိုတယ်တွေတော့ဧည့်သည်များတဲ့နေ့ပဲဖွင့်မိလိုက်တာ
อ๋อ ถ้าแขกไม่เยอะก็จะไม่ให้ใครมาแบบนี้ถ้าแขกเยอะก็จะให้ใครมาตลอดเวลาแบบนี้
ถ้าแขกไม่เยอะใคร
แขกไม่เยอะ
အနည်းဆုံး တော့
ไม่มา
ก็ใครไม่ให้ใครมาก็แบบว่าไม่เปิดให้อย่างเนี้ย
ไม่เปิดให้เหรอ
ใช่
အဖွဲ့ လိုက် အဖွဲ့လိုက်ရှိ ရင်တော့
ถ้ามีแขกเยอะก็เปิดให้อ่ะ
อ๋อถ้ามีแขกวันที่8 นี้มีแขก
အဲ့အဖွဲ့ လိုက်ရှိရ ဆိုရင်တော့
วันที่ 8
เยอะเหรอ
ဖွင့်ပေးတယ်
ใช่เอเตเอเต
อ๋อ
ไอ้อ่ะ
အော် လာလာရှင်းလေးလာအင်လို့
มันต้องจองลงนากันเจ้
อ๋อไว้ตรงนี้อะไรเอเตตรงนี้ก็ ลาเอ็กซิโน มาท้ายอ่ะ
အော်ရ booking ဖုန်းဆက်လိုက်လို့ရတယ်ဟုတ်ဟိုတယ် ဖုန်းနံပါတ်ရှိရဟုတ်
อ๋อ
เนาะนำปลาพงไว้อ่ะ
ဒီလာတဲ မဲ့ဆိုဖုန်းတော့ကြို ဆက်လိုက်ပေါ့အဲဘယ်နေ့ဘယ် နေ့လာမယ်ဆို
พงหรือว่าเว็บไซต์สั่งนี่เนาะเว็บไซต์
เว็บไซ ต์สิล่ะ
website လည်းရှိရ Facebook page လည်းရှိရ Facebook page ကို
อ๋อ
Facebook ก็สิ
Amazing ကျိုင်းတုံ page ကနေဝင်လို့ရ Amazing ကျိုင်းတုံ
Amazing Amazing เจียงตุง อ๋อ
โทรมาที่เบอร์โรงแรม
เบอร์โรงแรม
ใช่เบอร์โรงแรมแล้วก็ Facebook โรงแรมแล้วก็เว็บไซต์ภาษาปี
เว็บไซต์ก็เปิดเขาตัวสมมติว่าเปิดพิมพ์ใน Google จ้า
อ๋อ
Google พิมพ์ว่าคำว่าโรงแรมตรงเนี้ยแล้วก็เปิดที่ไม่ขึ้นมาน่ะ
เฮ้ยทำไมต้องมีกระจกแบบนี้ด้วย การคนเดินแล้วเรา
อ๋ออันนี้นำอัน
อ๋อ อันนี้เว็บไซต์อ่ะ
website လည်းရှိ page လည်းရှိရ
นี้ใจไม่ใช่อันนี้นำบัตรอันนี้นำบัตร <laughs> ไม่ใช่เว็บไซต์ เว็บไซต์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่เว็บไซต์
อ๋อนี่เว็บไซต์นะ นี่เว็บไซต์ อืม
โอเค
Amazing အဲ့18လုံးတော့ရှိရတခြား Inlay Back ကပလီမှာလည်းရှိ group က
อ๋อ
Amazing က
Thank you
ရပါတယ်ရပါတယ်
<laughs> Thank you หลายๆ
အာ
ผู้จัดการก็ไว้เอาโกก้าแบบว่าเอากงดงจี้จี้แล้วอย่างเงี้ย
အော်ဟုတ်
ใช่ป่ะ
ဟုတ်ဟုတ်
อ๋อก็เป็นผู้จัดการแหละ
อ๋อ อ่า
ผู้จัดการอะไรคะก็คือไม่รู้ว่าผู้จัดการภาษาพม่าพูดยังไงนะคะ
อ๋อ <laughs> ดื่ม
ลืมนะคะ
ဟုတ် Hotel manager
อ๋อ อ๋อมานิจาอ๋อ
วันนี้ใจอ่ะอ๋อ <laughs> กว่าจะออกมาก็
ถ้าว่ารู้ที่หาที่เดี๋ยวอีกคนก็รู้ภาษาพม่านิดๆหน่อยๆอีกคนก็ไม่รู้
น้ำกันเนี่ยเนาะ
เยอะจังเลย
มีคนมาเล่นน้ำกันนี่
โอ้แต่ลึกเนี่ย
หืม
ว้าวเราต้องใส่วิกกี้มาเล่น อุ้ยน้ำเย็น
น้ำเย็นนะ
ใช่นี่มีภาษาไทยภาษาพม่าภาษาอังกฤษ
น้ำเย็นนะคะ
เราเนี่ยคือป่ะ เนาะ
อ๋อ
อุ้ยมีของกินด้วยนี่เขาทำของกินด้วย
มีภาษาไทยก็มีนะ
นี่เขาทำของกินด้วย
เขาบอกว่าที่นี่มีคนไทยมาพักเยอะใช่ไหม
ใช่
กรุณาอาบน้ำก่อนลงสระว่ายน้ำ
อ๋อ
กรุณาใส่ชุดว่ายน้ำลงในสระว่ายน้ำถามเขาว่าใส่ผ้าถุงลงได้ไหม
อุ้ยใช่เนาะ
ด้วยค่ะสระว่ายน้ำมีทั้งลึกและไม่ลึกกรุณาระวังด้วยค่ะทั้งที่ไม่ลึกของสระว่ายน้ำมี
นะ 0.92
0.9 เมตรนะ
มี น่าจะเมตรนะ
31 ฟุตย่อ33 ฟุต
3 ฟุต <laughs> ค่ะ
3 ฟุตค่ะทั้งที่ลึกของสระว่ายน้ำมี
ว่ายน้ำมี
1.21
4 ฟุต
กับ 4 ฟุตค่ะ
ค่ะ ความกว้างของสระว่ายน้ำ
ความกว้างของสระว่ายน้ำมี 26 m 26 m นี่คืออะไรหมายถึงหวายซะเนี่ยเมตรอ่ะ
เออ
26 m เมตรจะหนอ85 ฟุตค่ะ เด็กๆคนเล่นกับผู้ปกครองไม่ควรวิ่งเล่นเอ้ย มีไม่เด็กๆ
ต้องเล่นกับผู้ปกครองต้องเล่นกับพี่ใหม่นะคะ
<laughs> ผู้ปกครอง ไม่ควร
กรุณาทำตามที่เขียนไว้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนะคะเราก็ได้มารีวิวสถานที่แห่งนี้นะคะสวยงามตามท้องที่นะคะวันนี้ก็เห็นมีเด็กๆมาเล่นน้ำด้วยเขายังไม่ใส่ชุดว่ายน้ำเลย ใส่ไหมเนี่ย
เราใส่
เขาไม่ใส่เลยเราใส่ผ้าถุง
เราใส่เฮ้ยใส่ผ้าถุงได้
เนาะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราสองคนนะคะเราก็ได้มาดู
สถานที่
สถานที่แห่งนี้นะคะ
ใช่
ก็ ที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือห้องแต่ละห้องก็คือจะแตกต่างกันเนาะ
ค่ะ
ห้องดูๆหน่อยก็ประมาณแสนกว่า
เฮ้ยอยาก
ตกใจ
นอนห้องแสงก่อนไม่เคยนอน เขาจะมีอะไรนะที่จับแก้วน่ะ
รวย รวยก่อนรวยก่อนค่อยมานอนนะคะแบบนั้น แล้ว
2 เดือนพี่2 เดือนจาก YouTube 2 เดือนยังไม่ถึง1 คืนเลย
ใช่แล้วแล้วก็ห้องปานกลางเนาะห้องปานกลางก็ประมาณ
ใช่ ห้า 56,000
56,000นะ56,000แล้วก็
56,000จาร์ด
ห้องอะไรนะ ห้องธรรมดาเนาะห้องธรรมดาก็โอเคแล้วนะ
40,000 จาร์ด
40,000 ประมาณ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท
1,000 บาท ใช่ค่ะ
ก็ใช้ได้แล้วนะคะ วันที่8นี้นะคะเราจ
มา
ะมานอนหรือว่าไม่ได้มานอนนะคะต้องติดตามชมต่อนะคะเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้ว
พี่เพราะว่าใกล้ตลาดนัดข้างนอกไงเราออกไปซื้อ
ใช่แล้วก็มันใกล้ตลาด เขาเรียกว่าอะไรเหมือนถนนคนเดินนะคะที่เราไปเมื่อวันก่อนเนาะ
ใช่ ใช่
เดินไปก็ได้แล้วค่ะของกินหาอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่เชียงตุงนะ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะแล้วก็นั่ง
บรรยากาศดีมาก ลมยันซองๆเลย
<laughs> ลมเย็นต้องคือแบบมันได้บรรยากาศอะเนาะเหมือนเราไปต่างประเทศเลยแบบนั้นค่ะ
ใช่ ใช่
เราไปนอนโรงแรมคิดถึงบรรยากาศตอนนั้นนะคะแล้วก็ไปว่ายน้ำแบบชิลๆสบายแบบนี้เนาะคิดถึงมากเพราะว่าปีกว่าแล้วที่เราไม่ได้ออก
ใช่
เดินทางเที่ยวแบบนี้เนาะแล้ววันนี้เราก็ได้มา
ไปไหน
ได้มาแบบโรงแรมสถานที่แบบนี้มันเหมือนที่เราไปต่างประเทศเลยเนาะ
โรงแรม ใช่อยากมานานแล้ว
คือในเชียงตุงของเราก็มีแบบนี้นะคะวันนี้ก็มีเด็กๆมาว่ายน้ำกันเต็มเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะเขาบอกว่าเขาจะเปิดแค่วันเดียวใช่ไหม
ใช่
โรงแรมเขาจะเปิดแค่วันเดียวนะคะเราก็ต้อง มาให้ได้นะคะ นะแล้วก็คือแบบว่าเมื่อกี้นะคะเราไปดูอะไรสถานที่ข้างล่างนะคะเห็นเขาบอกว่าจะทำโหเตหรือว่าไม่ใช่โหเตหอหลวงจำลองหรือว่าหอนี้เขาจะทำแบบเหมือนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเนาะ
ใช่หอหลวง ใช่
ก็อาจจะเหมือนหรือว่าไม่เหมือนก็ไม่แน่ใจนะคะต้องรอชมต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าเขาทำขึ้นมาแล้วก็ทุกคนก็รอชมแล้วกันนะคะเราจะอัปเดตเนาะ
ค่ะ
อัปเดตว่าเขาสร้างไปถึงไหนหรือว่าทำอะไรถึงไหนแล้วแบบนี้นะคะคือตอนนี้น้องหอมหนุ่มไม่มีสติสตังแล้วคืออยากลงเล่นน้ำมากนะคะ
ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนี่ ยังกำลังคิดอยู่ต้องมาอาบแดดด้วยนะพี่อยากอาบแด
พี่ว่าเย็นๆค่อยมาดีกว่านะโอเคค่ะก็สำหรับที่นี้เราจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะลาไปแล้วนะคะวันนี้เป็นคือวันนี้น้องหอมหนูออกมาได้แล้วนะคะก็เลยได้มาร่วมคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ไปแล้วนะคะไว้เจอกันค่ะทุกคนถ้ามาเที่ยวเชียงตุงนะคะก็อย่าลืมนะคะมานอนที่โรงแรมนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
โรงแรมนี้สะอาดเนาะ
ใหญ่ที่สุดในเชียงตุงใช่
สะอาดอยู่เรียบร้อยแล้วก็ดูโอเคอยู่นะคะสองคนเราจะมาทดลองนอนดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ นอนดูนะคะ <laughs>
ถ้ามี Wi-Fi เราจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเนาะโอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่นะคะ
ใช่ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
หัวหน้านั่น